ข่าวด่วนกับทุกคน เปิดวินาทีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปรากฏตัวที่วัดใหม่หนองบัวรีอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับ เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหแห่เข้าไปให้กำลังใจนะครับ แล้วก็เข้าไปขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ใช้คำว่าเยอะมากๆนะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์อีกแล้ว สร้างตำนานอีกแล้วครับ กับปรากฏการณ์โดนรุมรถตู้นะครับ ซึ่งอิมต้องบอกเลยนะครับว่าภาพเหล่านี้เราอาจจะคุ้นชินกันดีครับ กับการเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย โดนรุมนะครับ แล้วก็โดนต่อแถวต่อคิวขอถ่ายรูปครับ และอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็จะปลื้มใจทุกครั้งเหมือนที่ทุกคนเนี่ยได้ดูอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูช่องเสียนนท์ลำเพลิน Official ที่ได้มีการถ่ายทอดให้พวกเราได้ดูกันนะครับ แล้วเราก็รู้สึกปลื้มใจทุกครั้งเวลาที่เห็นน้องเนี่ยโดนแฟนคลับรุมถ่ายรูปแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็หอมน้องแบบนี้ฮักหอมน้องแบบนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ได้แต่ปลื้มใจครับบอกว่าทุกคนที่ดูอุ้มอิ้มอยู่ตรงนี้พวกเราพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเราเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนะครับทุกคนเชียร์คนไม่ผิดรักคนไม่ผิดครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งยังวางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายมากๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยชอบน้องตรงนี้มากยังคงความเป็นบ้านๆยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่วันนี้เจ๊หวีได้พูดไปครับอุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนที่ไม่มีความอิจฉาริษยาใครน้องก็เลยสร้างสรรค์แต่ผลงานดีๆออกมาสู่สายตาประชาชนนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่อยู่ตลอดเวลาเพราะในใจเนี่ยไม่ได้คิดจะแข่งกับใครใช่ไหมครับน้องก็เลยเป็นคนที่เห็นไหมครับแฟนคลับรักทั่วประเทศด้วยผลงานการันตีด้วยรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับโอ้โหนะครับยินดีกับน้องด้วยสำหรับวันนี้ครับวันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับปรากฏตัวที่วัดใหม่หนองบัวรีตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาก็ มีหลายคนทักมาหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสว่าพี่อุ้มอิ้มจะมาไหมคะอยู่ใกล้ๆบ้านพี่อุ้มอิ้มต้องบอกว่าอุ้มอิ้มวันนี้ติดจัดรายการที่ ซี ดี ซี เรียบทางด่วนกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าวันนี้มีถ่ายรีวิวต่อด้วยอุ้มอิ้มก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปเจอน้องอีกแล้วครับทุกคนแต่ปิดวงไปแน่นอนนะครับฟันธงปิดวงอุ้มอิ้มจะเข้าไปให้กำลังใจบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนแล้วก็จะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนแน่นอนนะครับวันปิดฤดูกาลเจอกันใครไปบ้างเอางี้ดีกว่าครับใครไปเจอน้องในวันปิดฤดูกาลบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับหัวใจเดียวกันไปเจอกันนะครับในวันที่วันที่เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเก้ามิถุนาหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นวันเกิดบอสโจด้วยใช่ไหมครับทุกคนนะก็ไปรอติดตามกันแล้วก็ฝากดูในการเดินทางของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับส่งใจไปครับสำหรับวันนี้นะครับอย่างเสียนนท์เนี่ยเห็นไหมเสียนนท์เห็นบรรยากาศกว่าเราอีกอะ เสียนนท์เนี่ยต้องบอกว่าเห็นภาพบรรยากาศอุ๋งอิ๋งโดนรุมถ่ายรูปแบบนี้บ่อยกว่าเราอีกแต่เสียนนท์ยังพูดเลยว่า กลั้นน้ำตาไม่อยู่น้ำตาจะไหลครับทุกคนซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ ขนลุกแล้วอุ้มอิ้มดีใจนะเวลาอุ้มอิ้มไปเจอน้องเนี่ยแล้วอุ้มอิ้มเห็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเอาสิ่งของเอาอ่าของขวัญเอามาลัยไปให้น้องอุ้มก็จะยิ้มตามอุ๋งอิ๋งนะอุ้มแบบรู้สึกว่าน้องน้องเป็นธรรมชาติแล้วก็น้องน่ารักมากๆนะครับทุกคนคืออุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าบอสโจเลยเป็นคนให้โอกาสอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ไปสัมภาษณ์น้องนะครับถ้าทุกคนยังจำได้นะครับบอสโจเป็นคนหนึ่งเลยที่เปิดโอกาสให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งในตอนนั้นนะครับทุกคนแล้วคนก็เลยรู้จักอุ้มอิ้มมาทุกวันนี้อุ้มอิ้มเลยไม่ลืมพระคุณเนาะพ่อโจหรือว่าบอสโจอุ้มอิ้มนับถือเป็นพ่อเป็นครูเป็นอาจารย์ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะอัดกรอบพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาตั้งไว้อยู่แล้วก็บูชา <laughs> นะครับทุกคนก็คือแบบเป็นเป็นเป็นครูอุ้มอิ้มไปแล้วสำหรับบอสโจนะครับแล้วก็รักมากๆและพ่อโจรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก เขาคุยหลังไมค์อะไรกับอุ้มอิ้มมีมากกว่านั้นที่เขารักลูก อุ้มอิ้มรู้ดีอุ้มอิ้มสัมผัสได้ถึงความรักของพ่อที่มีต่อลูกแต่ด้วยความมีกรอบของการเป็นผู้บริหารอะไรต่างๆบริบทต่างๆครับทุกคนอาจจะไม่ได้บอกรักทุกวันแต่เขารักอุ๋งอิ๋งมากๆอุ้มอิ้มพูดแค่นี้เลยอุ้มอิ้มมีโอกาสคุยหลังไมค์อุ้มอิ้มรู้สัมผัสจากหัวใจบอสโจได้เลยว่าพ่อคนนี้รักลูกคนนี้มากๆถือว่าเป็นลูกแท้ๆเลยก็ว่าได้ที่ไปฝากแม่หน่อยเนี่ย ตั้งท้องอยู่นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนบรรยากาศนี้นะครับทุกคนอีกกี่ปีอะที่เราเนี่ยครับทุกคนจะได้เห็น กับบรรยากาศเหล่านี้นะครับ บรรยากาศเหล่านี้ทุกคน คุณพ่อคุณแม่ที่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่หอบเสื่อมาดูศิลปินคนนี้นะครับทุกคน แล้วเราจะมีโอกาส ได้เห็นอีกไหมอีกกี่ร้อยปีนะครับต้องบอกว่าน้องเนี่ยมาสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย มาดูน้องนะครับแล้วก็มาเชียร์น้องคือบางคนแบบ คือยังไม่เคยเห็นน้องตัวเป็นๆครับทุกคนได้ยินแบบปากต่อปากอย่างแดนเซอร์ที่ออกมาเผยความรู้สึกกับพวกเราว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนที่น้องเต้ยลานะครับแดนเซอร์บอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ยอมกลับเพราะ เอฟ ซี แฟนคลับถ่ายรูปยังไม่ครบ นี่คือเหตุผลที่คนรักน้องนะครับน้องเป็นแบบนี้จริงๆนะครับน้องเป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็ให้ใจแฟนคลับรักแฟนคลับถ้าเป็นซุปเปอร์สตาร์บางคนอาจจะไม่ต้องรอใครก็ได้เพราะว่าฉันดังแล้วแต่นี่ ฉันกลับมายืนรอกลับมารอแฟนคลับเพื่อที่จะรอให้รอแฟนคลับเนี่ยถ่ายรูปให้ครบอย่างน้องโชว์เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องยังไม่เข้าไปจากเวทีหลังเวทีเพราะว่าน้องรอแฟนคลับเพื่อที่จะมาขอจับมือมาให้รางวัลน้ำใจน้องจนครบนะครับน้องถึงเข้าไปอ่านี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนี่คือตัวตนของอุ๋งอิ๋งนะครับตัวตนตัวตนที่แท้จริงของน้องนะครับ นะ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องนะครับแล้วก็พี่อุ้มอิ้มเนาะก็นี่แหละจะ support อุ๋งอิ๋งนะครับในเรื่องของการทำข่าวสารนะครับในแวดวงการหมอลำเนาะแล้วก็ support ในเรื่องเพลงผลงานแล้วกันนะครับอุ้มอิ้มก็ตอนนี้ได้เป็นดีเจของคนลูกทุ่งอุ้มอิ้มก็จะเปิดเพลงน้องบ่อยๆอย่างวันนี้ทุกคนเข้าไปขอนะครับก็โอ้โห เปิดทั้งวันอะแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือแบบเอาจนแบบขึ้นครองชาร์ตของคนลูกทุ่งแบบหลายสัปดาห์มากๆครับทุกคนคือไม่หลุด นะครับไม่ยังไม่หลุดโพลเลยอะนะครับทุกคนนะ นะครับก็ สุดยอดมากๆสำหรับลูกสาวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องแล้วก็ขอให้น้องนะครับปังๆดังๆแบบนี้ตลอดไปแล้วก็คงความเป็นบ้านๆแล้วก็น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับซึ่งพี่อิมก็จะรอ support น้องในทุกๆเรื่องนะในทุกๆเรื่องในทุกๆผลงานนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะในทุกๆก้าวแล้วก็สำหรับอุ้มอิ้มนะครับก็คือ อ่าเดือนหน้าเนาะจะปรับผังใหม่ครับของคนลูกทุ่งอุ้มอิ้มก็จะอ่าได้ไป กับเจ๊หวีกับพี่อ๊อฟแอฟนี่แหละครับทุกคนซึ่งอยู่ในรายการม่วนซื่นขึ้นร้อยสามอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสนุกเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็ทุกคนเข้าไปขอเพลงกันเยอะๆเข้าไปม่วนเข้าไปฟังข่าวอุ๋งอิ๋งกันเยอะๆเนาะเพื่อที่จะรับทราบข่าวสารดีๆนะครับในวงการหมอลำแล้วก็ข่าวของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มนะครับแล้วก็ขอบคุณภาพจากเสียนนท์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคน